บทนี้วันที่31เดือน3ปี68เป็นครั้งที่88วันที่ข้าพเจ้าในอุทตปงภูมิมลดขอถาวายเสียงสดศัทยาพระสุดพระปริตละมนต์ต่างทำใาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจจะเรียบบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายข้อาที่ของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรึกได้มีสมาธิจดจ่อในขรรภ์ในมัญเชียพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิดบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลส่วนตระกูลฉันตุเทวตาสัตท์บงมุลีราชันสัสุนันตุสักโมขังสักเฮกามิตรู้เป็คิริศิขราตเตจันตริเกวิมานิธิเปรตเจจการเมตุรูว่านะคะเนเขอวตุมิเขตเทภูมาจิยันตุเทวชราตระวิสเมยยกขันตาปนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยรังมุลีวาระวัจนะสัตว์บุเมศวรนันตุธรรมะสมุนกคารวยามพันตาธรรมะสมุนกคารวยัมพันตาธรรมะสมุนกคารวยัมพันตาบททีสังบุปผูชาพละตนะฑ์อิมินาสการีนัพุทธังพิปูชยามอิมินาสการีนัธรรมังพิปูชยามอิมินาสการีนัสังฆังพิปูชยามาบทที่สามบทกลาวพระตัณฑ์อรลลางสัมมาสัมพุทโธพระวู้อาภัตธรรมพระวันตามพิวาเทมิสวะขายตัวพระวันตาธรรมบธรรมังนพสสามมิสุปฏิปันโนพระวัโตัวสามสังโฆสานังนี้

บริโภคสุวสัจจคิริยคานั้ที่มีสรรมงานอย่างพุทธมีสัจรรมว่างเอเตนสัจวัชนสูติที่มีรูปสัพทานุที่มีสัอันรมงานธรรมโมมีสัรรมว่างเอเตนสัจวัชนสูตที่มีรูปสัพทานุที่มีสัอันรมงาสังโฆมีสัรรมว่างเอเตนสัจวัชนสูติที่มีรูปสัพพทาบที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยพระวาัสเกสูวิหารติกาปิโรตุสปิงมหาวินารพระตาพิคุสังเขนสติงปัจจมเตยพิคุสเตยสเปหัวรันเตยท่สาธิกโรทาตุยติวตาเย อาระจะตุนังสุทวาสกายังทานังเอเวังเอตโสียังขบพวาสเกสุเวราเตปกปิตสเิงมวเนมาตาพิคุสงคนัสสัตถิงปะจามเตพิคุสเตหิสเปวาเตตัสยจโรกตุเทวตาเยภูเยนสันิปตาคนที่ะนทิคุสังขันายานุนยาปีนับวัเตนุปสบอุปสปิตวะพระตสันติกิเจกถาภาษามเต อาตโคตาเทวตาเสยถาปินามาพระวาปุโสชมัติตังวาปะภาษาเรยภาษาติตังวาปะภาษามิชยะเอวไมีวะทวสุสุาวเสสุเทวสุนได้ิตาพระคโตปุโตปตุางสุอตโคตาเทวตาพระคต่าพิวัฒนต่อไปกมันตังอัสุกมันตติตาโคอกาเทวตาพะธรรมสันติกิมังกตปสิมาตมตบันสมิงิวกายสมกตากาตมยมังตัสสปยคิตาเยวอปปาราสังคติอาโคอปราเทวตาพะสัติกิมังกตัปัสสิตาตมิต อัตถวอ布เทวตาเขาต่อเรษกิมังคาถาพาสิเจตวีรังเชตวบปรคอินะีรังโอหจมเมชาเตจันติสุทาวิรจักุาันตสุสุนะคั่อัตเทวตามเขาตอเศรษฐกิมังคาถาาสิเจเกติพุทธสันัสัตย์เตนคันสันติปายภูมิปยมนุสันเตอเทกายยมบุรีสันติเต Ara kau baka wapi kuwa man te si yebu yebu tepe kau di taka honti rata katanasa na yebu ku sangkancak yebu tepe kau bai hensko tepe tamanasa anahanto samasa purate sampe kuwa tanaang ita parame yebu tepe tasa tepe taha hisu su yebu tepe kau bai pu senti nakaramba tanaang sampe anahanto samasa purate sampe kuwa tanaang ita parame yebu tepe tasa tepe tafu ต่างศาสาธุกคณะมัสิกรรุธทัสิสิสมีทียตเด็กพตปะจัสุมเขเอตวจสิโลกมนุกสามียะตะภมิมสิตาสิเยสิขปะเยสิตาคิดขปนพิตตตาสมาหิตาปุสุสีหาชลีนาโมหังสาวิปสัมพุนโอธานมัสาสุตาวิปสสนมนาวิราภโยปสเตยตวบวเนกเรปัตเวเตอมตสตาสาวกสสนิรเตสกยปิกันตเตวิจนปิโ

tatih saya karena tak bang ino isi matosi di mata bandu bantu isi sasi mana pika mau kurang seperti pun ic tes kalau karena tak bang ino isi matosi di mata bandu bantu isi sasi mana pika mau kurang seperti pun apa biasa mita pada sasaya karena tak bang ino isi matosi di mata bandu bantu isi sasi mana pika mau kurang seperti pun aku biru rasa kai kue pura seni biasa nampu jualan sasanya karena puri puru pas tiku biru rasa seperti pun apa puri mandiri sasaya karena tak bang ino isi matosi di mata bandu bantu isi sasi nomu tak mana pika mau pikul pada matosi di bantu mana pika Mau kekurangan seperti warna, tapi nanti sang rasa hawa noda pasal setiap kumpatan dia tipe yang rasa-rasa sopo tante semua nama perancang manusia untuk walaupun untuk yang si nomor teman api kamu kekurangan seperti पच्छिम अते संग राजाय रूपकोपससिना खताधिपरिमार राजा ससिसो पुतापिता समोजनामा परा इतिमतुसिमतो वनाम वतोय ससिनोमतमनापी कपुपुरा समितिमन उतरांति संग राजतर ततोपसतुवेरोतपसति जाहरति परिमार राजा ससिसो पुतापिता सवेनामामा परा इतिमतुसिमतो वना वतोय ससिनोमतमनापी कपुपुरा समितिमन पुडेमरी संग सतरा तखिन नेबुडो कोपसिमेने रूपकखुवे उतरांति संग जततरोटे मराशा سمانتا چروژتا سمانتا من نن له سو او کاپي کا پيټه ته تا مايا بين او تا صحه کوماني خا تا مايا ګولې ته بيټه تروبي بوجهي فوټو ساتنه کاپسه دوچي نو خندو دي خندو چې بنا تو په باندې له سو تو چمتري دي تن سين او ځاګنده په روښانه سره نو او خا خوبا ني څه خو چې وا ټيم پرو سيو وا سا ايټه چنجه جرا شان او سانتا په اساس اي سي بو موتاه نه بي كه مو بي ګولا سبي تي ولا دغه نا په اساس نو خبيسان او تا چکا ګمرا تل راخه اخوبیاخا ساجالبیا مناسبات اخونا خایس سنوی را ناخو ساوخا پحسپتیونه یی ناخراشه سارانت تی پاتیشا پخیو زاخوبیاه ایساتیو نا ماچ پاتاتیتا سوپانا یی تی سلاما اپی یانتره ناخرا سلاما سی سوپانا توخیم ما کاسه پوتو سالان وی واځی او وا یانتنا کا سوپانا سمرا کا سوپوتان تیتا ستا نه سوپانا سورا فادر وروزه تی متو یسسنو کراخند ما حیس ما سولان وی خا ساب پتیتی سوتتیتا پهارو نمزی سا دت برپوتان سابیرو چنا ما کا سانی تو برین سینا راو غنو وا خمو سمجو اتح نی پاتن تی por acaso อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตธามวรุณาวรุณาเทวาสมโมจจะสัสสเมตตาคุณกายกักุเทวาสัสนุเสตกายสเพนนตวันนีาอิทคิมตุเิมันตวานุันตวิสันมบาอภิกรมุกังสปติมนวตจะเทวสารีจอาสมัจจรุเวยมาจันุสุมรสาเทวาจันท่าขปุระคิตาสุเนสุปสาเทวาเสนมัตสุรยมาขปุรคิตานักัตนิปุรคิตวันอาขูวนราคาวสุนาวสโปุริตโตเสตดกยสเพนนตวันนี้เราอิทธิ บุปปิมาสินวรุณสธรรมจะจจุตจะเนชกาสรียรูจิระอาคูอาคูวสุเนชินโเตเดก ayasapina ตวันนี้อิติมาตุเชมันตวันนวันตยสสินมาสัมนาภิกมุกภูตนสิมติหนวนางสมาธิมหสัมนานุสาวนุสุตมกิตาประตูสิกาอาคูอมโนปตูสิกาธาคูไรโยเฮเทวาโยเฮตวาสินโนเยหิตะโรติวาสิโนปารขะมาปาระอาคูเทวายัสสินโนเตเดก ayasapina ตวันนีอิติมตุเชิญมันตวันนวันตยสสินโนคมมุทัมนาภิกมุกภูตนะิมิติ suka ke rumah lu nah karena sasa utah tak kayak apa muka aku udah bayar pijak kerasan lama tak ada kami sekaja sasin nomor yang akan baju noyo pasal di sini kaya sampe nana tau ini ini patah sini bantu wana bantu buku nasi di mana kata kaya sasin kami sekarang masih tak di nama aku buat aku buat nimita tete kaya sampe nana tau ini ini patah sini bantu wana bantu buku さて、テレビにかやさびなた、たびのあまび、かん中じ、たんじ、さぶ、ぶら、まきら、お、はてなんな、さばだ、けも、か、か、て、な、わた、た、ま、ま、と、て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 、 pada mata tunggu sementara hari hari tanpa lalu muncul terkunci dengan itu tetap masih apa yang sejauh ini apa ramah terserang kata wajib rumahnya tak busuk yang tahu tapi tuh tak sempat terlawan tidak kau tuh yang masih tanjat tak coba kita mana takut tak atau tahu aman lagi saat hasil apa yang sah seni nanti semasa saya nafikan tak tahu cara nanti kau bawa teh tak lama kau suka bapura sah sang nomor pisap icayung sampai besang kamu pikir tita ya sah seni nomor tante isabu teh isabu kata บทที่8บทสวดธรรมจักรกับบาวนาสูตร ไอ้แม่สุตังไอกสัมผัสภาพความพารานซิงวิเครติสปนันมิคาสายตาตาคบภาพปัญจุคียิโกป็นทสุดวียพิกวิ่งตาปั๊บสิเดนเซปตาพยุจจยังคาม่สุขะม่สุขะกันใยุคหินกับุมบสุชนิกรในยุโรสันิโตยจยังตีรัมท่านใยุคทุกคนในโรสันิโตอิเดปิกวิอุบวนในรูปของมัมมอสีมาปฏิปทาตั้งตยังสมุทรจักุคาร์นยาดกลางนี้อุสมานีปัญญะสมุทรเยี่ยนิพานในสมุทรติกระตมันสับปีกคุยมั ยังมาสบาสิสมาสบาที่

ইমান দোকানে বুপেনো কোনোবাৰ পাৰে পাৰ পিছত ক'ব নে দোকান চাং পাৰি এনোতে ৰক পাৰি তাৰ ক'ব পাৰি পাৰি পানী পাতি ইমান ৰখ ور په ری تاسو به راځو په مړې سره دا باندې د پنځه کوبه په نهسته ته باندې چې کور پاری راځو په پنه او دا پاری چې کور پاری او کوه پاری تاسو کولی شئ ورو ته د سټانټي مې په کوبه په نهسته ته باندې چې کور پاری راځو په کوه پاری په نه او دا پاری چې کور پاری او کوه پاری تاسو خو په دې تان تو کولی ورو ته د سټانټي مې په کوبه په نهسته ته باندې چې کور پاری راځو په کور پاری په نه او دا پاری چې کور پاری تان خو په دې تان تو کولی ورو ته د سټانټي مې په کوبه په نهسته ته باندې چې کور پاری راځو په کور پاری په نه او دا پاری چې کور پاری او کوه پاری تان خو په دې تان تو کولی ورو ته د سټانټي مې په کوبه په نهسته ته باندې چې کور پاری راځو په کور پاری په نه او دا پاری چې کور پاری او کوه پاری تان خو په دې ت ตปิชอุปาตโคอุปัิตั้งโปิทางทุกขรรมนีปฏิปทาสัจจภาวตพันธิเมพียงไปเปนสุตต่มันตัรปฏิเอุปัปฏิวิชาอุปาิเรโรคอุปาิตังโปเทุกข้รคม่ีปฏิปทาสจจภาวตันไหเม่พีงเอเมสุจะต

tiga saat dia bersaudara satu tahun tiga saat tua jaman tiga saat enam satu tahun tua tu seta tiga saat tua lima ratus ti saat enam satu lima ratus enam tiga enam tua pamaka kaya pada nih misalnya saat tiga saat pada nih tua papa kaya kaya saat enam satu tahun itu tampak wajar pada sih sebenarnya mungkin terang sama jaga bahwa kita apalagi yang semarinar apa marinar apa debinar kita iti ya tena kanena tena mo ya bahama loka sa topo kai kanji yanta sa siro kato sanga pisa baka pisa mo beti ya bahama loka ro la ropo roho ketika mebeti ya bahama loka wanta kopo wata na ngutha na pokon na nyuwa ya isi bata pokon na tokon na nyuwa sa anja kono ho si te buta iti pisa bawa ra sama sapa tobe cha sa sama do sapa toro kawi chuno toro buri sa pa sa di tata te bana sa na poka mo ko kati ko e pa si iko pa sa ya Bodhis 11 saan kano sa tei sa puri paan na pokho to sa usang ko yoye puri paan na pokho to sa usang ko yoye puri paan na pokho to sa usang ko sa meji puri paan esa pokho to sa usang ko anu yao paau vina yao ta kina yao san ri kana yao no tra mponya kina na kosa tei bodhis ebe sa usang katoa sa katoa pura ta na usang uta mang urang hitang tei pura sa na mput tei sen sojina na san tu Orang wasa pe tu kau pu sa mei uta sa katoa tamrat ta na usang uta mang urang puri laa pu na na tamrat tei sen na สันตุปธวาสเปโรคา,าวุผสมนเตวเาาัทิบสามพระธาตุศนมชรชยาสนาคตาพุทธเจตวันมารังสาวานังส,สาวา Jatuh saja sabang rasanya piwing suruh rasa bang tanah terasa yo putat tapi tadi naika kasar bayi pedih tamu mata kita mulai serasi sih pedih tamu yang putar tamu tuh roja nih sangkau pedih tamu udah sabuk unak kerong ada ya meru tuh kon jauh lebih makasih mau jawab mungkin soalnya mah aku nanda lah udah pas mau pas aku masuk lagi kita tahu lebih makasih suruh bang kalau nasi sampai si sampai nasi pedih tamu buka buku mereka kasar putih lo mesti di tempat aku sok sekolah kalau pun orang kurma roja upah nasi udah tidak ada tanah tadi kamera Para petarisan saya tak payah nantikan tempat saya sabina yang yang dua nenasinya nantinya sampai setengah sampai ceramah campi bir saya sampai teman-teman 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 ชิตันตระราสัทมานุภาพบัต่ตัวจริญไม่เชประเทศเตบัที่สิบสี่บัตรส่วนพระองค์มาการพระองค์ทรงสมพระปิญญมังสาบธรรมตั้งคิเมฆรังอุจจจะเปรเสนามาราธนาธรรมวิวิธิงานเชื่อวุ่นสุนเดชสัพพิชฌมคลานีมาราติเดกามาพิชฌสัพพันติคุณธรรมปานาละว่ากรรมข้าพเจ้าถ่ายข้ากันติอยู่สันตวิธิในเชื่อวุ่นสุนเตยสัพพิชฌมคลานีนารักินิคุชุบังธรมะเถพุทันทวกิจจามสินีวุสุสานันตมิตันพุทธิคุ Oke, ถ้าเกิดกรรมตรีสารสุสานนั้นตอนทําอัน dan <talan> ใช้มานะคุณมานะที่ประสังกัดบรรณชีดําบันเตซาเพื่อขอคลานิกคําว่าคําประดาวีขาปีนี้เนี่ยจริงๆตัววจนะเสรกายมาสิสังเทศยอมขอติดต่อขอมิ้นเตซาเพื่อจะมุคลานิกถ้าจําเนี่ยมาตรีสารเสกว่าที่ตรงว่าที่เรา ทุกคาเตทาเนสุธาตาทังพัมังวิสุทธิชุติมิตปะกาพิธานังยานงติวิธีนาสิริบมุนีตนเตสัพุตชมังคราณีเอตัปิุตเชมังคราตคายวะเนุที่นสารเต็มตันติตวันนัในวิพิทานิุปตะวันนีมสุขังอิกยเมือนแสันโย Maha ronde konon itu, kita ada sahabat palingan pura itu misalnya papa atau sambo deh, buat itu yang saya coba, saya nunggu tuh, dia sya mudah, yang nanti, buat tembok, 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 buat บทที่สิบหปฏิฐานะคาเทวตาสันติาราีสุเขเรบเรตหิงตตาธรรมนันนมตชิตาสตนรนเตเวานัันเเชลราจมัชฌาตุกาสิพิฆาวสรามิกาธานปฏิปัสกาคมาจสานิคามาจิสราสภานปุตสุขิตาปวันสเตชลาูชายีปีันสามรังเสชาตระโบปิกานิยากรมมาลนิปิจเต sebagai bentuk kesan keruan tuh sengkara satu di tanam modal maka dari itu perasaan tuh sama kuat aja cah cah amira kan tuh setan mau sebagai paman dari nubuti sampai punya mas temen yang berbeda dari pesanan ku tuh sebagai paman dari nubuca seseorang tanam proses topik dari bukan satu biji banyak tentang sembilan dari mereka tapi ada terlacak nih cara kan itu betul kangen banget minas dan nubuca tuh sampai tah บทที่สิบหเทวตาวโยชิตังขตุปตานีทุกขปยาปตาเนีปยาสุขปตาเนีสุขอุตส่พปิปานิโนอตาวตจะมสัมปตังบุญชสัมปตังสัพเพติวนุบุสัปปฏิทิยาานานาตุตตาสินนาคสัพพะภานาพิตาคุณตุขันตเทวตาคาตา

Sape buta bara bata bate ka nan jang paran nan te she na rakha ma tami sa pso sabe buta bara bata bate ka nan jang paran nan nan te te she na rakha ma tami sa pso sabe buta bara bata bate ka nan jang paran nan nan te she na rakha ma tami sa pso sabe buta bara bata bate ka nan jang paran nan nan te te she na rakha ma tami sa pso sabe buta bara bata bate ka nan jang paran nan nan te te she na rakha ma tami sa pso sabe ้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรได้ในส่งงการบูชาพระรัตนตายด้วยการสวดสัญญาบทสวดมนต์พระสุภพรริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ยูเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอบุญจทุกไปทางปวงคอยข้าพเจริญทางโลกล็ทางธรรมขอเจตเทวดาทั้งหลายบดงมโนธรรนการสวดสัญญาบมธรรมเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแลบดพ้แก่ข้าพเจ้าในวัตถุมงคลวิตายยเศรษฐีเดียร์อเรียรว่าครูหกปดจะเถึงวันถุมงคลธรรมปริสามสิงหนที่เป็นดุพนธพระปริจจกสมบารุ